สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีเมนูเอาใจพ่อบ้านมาฝากกันนะครับนั่นก็คือเมนูแหนมหมู3ชั้นทอดครับสำหรับใครที่ชอบทานเมนูแหนมนะครับเมนูนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยแล้วก็ได้เนื้อได้หนังกันไปเต็มๆเลยนะครับปกติเนี่ยหมู3ชั้นทอดเนี่ยมันก็อร่อยอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เรานำมาหมักให้เป็นแหนมมันมีรสชาติความเปรี้ยวเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีความหอมของแหนมด้วยนะครับยิ่งทำให้หมู3ชั้นทอดเนี่ยมันอร่อยขึ้นไปอีกครับถือได้ว่าเป็นสุดยอดกับแกล้มอีกเมนูหนึ่งเลยนะครับยิ่งได้ทานคู่กับเครื่องเคียงที่มีขิงดองถั่วทอดพริกกระเทียมนะครับยิ่งทำให้เมนูนี้อร่อยมากขึ้นไปอีกครับทำติดบ้านไว้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกเป็นหมู3ชั้นวันนี้เราใช้ทั้งหมดประมาณ1กิโลกรัมครับเราจะหั่นให้เป็นเส้นนะครับความหนาก็ประมาณ1นิ้วครับ เพื่อนๆอย่าหั่นให้หนามากนะครับไม่งั้นเวลาตอนที่เราไปทอดเนี่ยด้านในมันจะสุกยากนะครับเราก็หั่นความหนาสักไม่เกินประมาณ1นิ้วครับ ต่อไปเป็นเครื่องปรุงครับมีเกลือ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชาผงปรุงรส1ช้อนชาพริกไทยดำหรือเป็นพริกไทยขาวก็ได้นะครับประมาณ1ช้อนชา กระเทียม100กรัม ข้าวเหนียว100กรัม แล้วก็น้ำเปล่าประมาณ2ช้อนโต๊ะครับเราจะใส่ในข้าวเหนียวเพื่อให้ข้าวเหนียวเนี่ยมันไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ขั้นแรกเรามาโขลกเครื่องกันก่อนนะครับอย่างแรกเราโขลกพริกไทยครับพริกไทยดำเนี่ยเราจะโขลกให้ละเอียดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมลงไปครับตัวกระเทียมเนี่ยเราจะไม่ต้องโขลกละเอียดนะครับเอาแค่หยาบๆก็พอครับ เราก็จะได้กระเทียมพริกไทยนะครับแบบนี้ ต่อไปเราเตรียมหมักหมูนะครับเรานำหมู3ชั้นที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วใส่ในอ่างผสมครับ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมพริกไทยลงไปครับ ตัวพริกไทยดำเนี่ยมันจะช่วยทำให้หมูของเราเนี่ยมันมีความหอมนะครับ จากนั้นก็ใส่เกลือครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวเนี่ยเราจะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อข้าวเหนียวเนี่ยมันจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ จากนั้นเราก็เทใส่ลงในอ่างผสมเลยครับ นี่นะครับเราขยี้ข้าวเหนียวให้มัน ไม่จับตัวกันเป็นก้อนก่อนนะครับเวลาเราไปขยำกับหมูเนี่ยมันก็จะได้คลุกเคล้าได้ง่ายแล้วก็ทั่วถึงด้วยครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันเลยนะครับ คลุกสักประมาณ 5 นาทีนะครับ คลุกแล้วก็บีบขยำไปด้วยเรื่อยๆเลยนะครับ ให้ส่วนผสมเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในตัวเนื้อหมูนะครับ พอเราขยำหมูกับส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะนำมาใส่ภาชนะที่มีฝาปิดนะครับ หมักไว้แบบนี้ประมาณ 2 วันครับ ใครจะนำใบตองหรือถุงพลาสติกมาแยกห่อทีละชิ้นก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยครับ แต่ daddy เนี่ยนำใส่กล่องนะครับ วางรองด้วยใบตอง จากนั้นเราก็ใส่หมูทั้งหมดลงไปเลยนะครับ ถ้าใครทำปริมาณที่เยอะแล้วไม่อยากมาห่อทีละชิ้นนะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ วางรองด้วยใบตอง ใส่หมูแล้วก็เครื่องลงไปให้หมดนะครับ สุดท้ายเราก็ปิดทับด้วยใบตองอีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้แสงเข้านะครับ แล้วเราก็ปิดฝาวางไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับ ประมาณ 2 วันเพื่อให้มันเปรี้ยวเร็วขึ้นนะครับ ถ้าใครไม่รีบนะครับนำไปแช่ตู้เย็นไว้ก็ประมาณ 3-4 วันก็จะเปรี้ยวครับ พอเราหมักที่อุณหภูมิห้องครบ 2 วัน ตัวหมู 3 ชั้นของเราก็จะกลายเป็นแหนมครับ สังเกตว่ากลิ่นเนี่ยจะหอมแบบแหนมเลยนะครับ แล้วก็ตัวหมูเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับ แสดงว่าหมูของเราเนี่ยเป็นแหนมเรียบร้อยครับ เราก็สามารถนำมาทานได้เลยนะครับ 2 วันเนี่ยความเปรี้ยวเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมแป้งสำหรับทอดหมูนะครับ เราใช้แป้งทอดกรอบ 150 กรัม แล้วก็น้ำเปล่าเย็นจัดอีก 150 มิลลิลิตรครับ เทผสมรวมกันแล้วก็ตีน้ำกับแป้งเนี่ยให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอแป้งกับน้ำเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะได้ความหนืดประมาณนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทอดถั่วสำหรับทำเครื่องเคียงกันก่อนนะครับ เติมน้ำมันลงไปจากนั้นเรานำถั่วไปทอดได้เลยครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวถั่วเนี่ยจะสุกไม่ทั่วถึงกันครับ ทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจนถั่วเนี่ยเริ่มมีสีเหลืองแล้วเราก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ พอเราทอดถั่วเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเรานำแหนมหมู3ชั้นมาชุบแป้งเตรียมทอดได้เลยครับ เราเติมน้ำมันให้เยอะสักนิดนึงนะครับ กะว่าให้ท่วมตัวหมูนะครับตั้งให้ร้อนพอน้ำมันร้อนแล้วเราใส่หมูลงไปครับ จากนั้นเราก็เบาเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองกรอบทั้งสองด้านก็ถือว่าใช้ได้ครับ เพื่อนๆต้องใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ หรือใช้ไฟอ่อนเลยก็ได้นะครับ ตอนแรกเราทอดกลับไปกลับมาจนเหลืองกรอบทั้งสองด้านก่อนนะครับ พอเหลืองกรอบดีแล้วสุดท้ายเราเร่งเป็นไฟแรงเพื่อไม่ให้หมูเนี่ยอมน้ำมันนะครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับที่เรานำหมูมาชุบแป้งนะครับ เพื่อเวลาเราไปทอดเนี่ยน้ำมันก็จะไม่เสียง่ายนะครับ เพราะเวลาเราทอดแหนมเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ชุบแป้งเนี่ยน้ำมันเนี่ยจะดำเสียไปเลยนะครับ เราชุบแป้งเนี่ยเราได้ทั้งความกรอบแล้วก็รักษาน้ำมันไม่ให้เสียด้วยครับ พอเราทอดเสร็จเรียบร้อยสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นได้เลยครับ จากนั้นเราก็นำไปจัดจานทานคู่กับเครื่องเคียงนะครับ วันนี้ daddy มีขิงดอง3รสที่ทำในคลิปที่แล้วนะครับ ทานคู่กับเมนูแหนมเนี่ยเข้ากันแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ ตัวขิงดอง3รสเนี่ยมันจะมีความหวานเปรี้ยวแล้วก็เค็มนะครับ แถมมีความหอมของขิงอ่อนๆด้วยนะครับ เข้ากับเมนูนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีถั่วทอดพริกกระเทียมแล้วก็ผักชีนะครับ ทานคู่กันรวมกันแล้วทำให้เมนูนี้อร่อยมากขึ้นไปอีกครับ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับ แล้วเราทำทีละเยอะๆเนี่ยติดบ้านไว้เวลาเราอยากทานเมื่อไหร่เราก็นำออกจากตู้เย็นมาทอดทานได้เลยนะครับ ทำง่ายอร่อยแล้วก็เป็นกับแกล้มชั้นเยี่ยมเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ